Musk และ Saylor ขาดทุน หนึ่งจุดห้า พันล้าน สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม ขอต้อนรับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ที่ติดตามข่าวสาร Cryptocurrency ครับ ผ่านทาง Cryptotalk ครับ เจอกันทุกวันตอนเช้าๆ แปดโมงนะครับ ตามเวลาประเทศไทยนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับน้องใหม่หน้าใหม่ทุกคนเข้าสู่วงการนี้ด้วยนะครับ ก็ในทุกวันฮะเราจะมีข่าวอัปเดตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ Cryptocurrency ข่าว NFT ต่างๆ มาพูดคุยกันนะฮะ วันนี้ก็มีอีกหนึ่งเรื่องครับ เพราะว่าช่วงนี้กระแสร้อนแรงมากๆครับ เรื่องของ บิตคอยน์นะฮะ แดงเดือด แดงเถือกนะครับ ตอนนี้ในราคาดิ่งลงไปถึง สองหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์แล้วนะ โดยประมาณนะครับ ไม่รู้ว่าจะลงไปแตะเลข หนึ่งหมื่น กว่าๆหรือเปล่านะครับ ก็เป็นธรรมดาฮะ มันมีขึ้นมันมีลงเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ข่าวนี้ฮะ น่าจะได้ทำให้หลายคนเนี่ย เอ่อ รู้สึกว่า เฮ้ย มันต้องดูแล้วล่ะ ข่าวนี้ต้อง ต้องสนใจแล้วล่ะ Elon Musk ครับ แล้วก็ Michael Saylor ครับ ขาดทุนรวม หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์ครับ จากการซื้อ บิตคอยน์ครับ อย่างที่เรารู้กันนะ สองคนนี้เขาถือ บิตคอยน์เนี่ยเยอะมากๆนะครับ ก็ต้องมาดูว่า เฮ้ย มันมีผลกระทบอะไรอะไรกับเขาบ้างนะ กับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นนะครับ Tesla แล้วก็ MicroStrategy นะครับ มีผลการขาดทุนจากการร่วงลงของ Bitcoin เกือบ หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์ครับ นี่คือคำถามว่าพวกเขาต้องการโฮต่อหรือไม่ อืม คุณคิดว่ายังไงฮะ คิดว่าเขาจะโฮต่อไหม คอมเมนต์มา หรือว่าคิดว่าเขาจะเทขายนะครับ ในขณะที่ตลาดหมีได้บุกรุกเข้าตลาดคริปโตครับ การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยอาจไม่ตอบโจทย์กับนักลงทุนสถาบันอีกต่อไปครับ โดยพิจารณาจาก holder จำนวน สอง รายที่ซื้อขายอยู่บนตลาดหลักทรัพย์ครับ โดยพวกเขาเนี่ยขาดทุนเกือบ สองพัน ล้านดอลลาร์แล้วนะ จากการซื้อบิตคอยน์กว่า หนึ่งแสนสามหมื่น แล้วก็ สี่หมื่นสามพัน บิตคอยน์ครับ โอ้โห มีโคตรเยอะ ที่ถือโดย MicroStrategy ครับ แล้วก็ Tesla นะครับ ตามข้อมูลจาก Bitcoin Treasuries dot net นะครับ ก็ตามภาพฮะ มีให้ดูนะครับ เป็นรายละเอียดครับว่าบริษัทไหนถือ Bitcoin อยู่เท่าไหร่นะ ใครเยอะที่สุดนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นครับว่าทาง Michael Saylor เนี่ยถือเยอะที่สุดอันดับหนึ่งของโลกฮะ รองลงมาก็จะเป็น Tesla นะครับ รองลงมาก็จะเป็นบริษัทอื่นๆนะอย่างเช่น Core Scientific นะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย เอ่อ Marathon นะครับ Digital Holdings นะครับ มีหลายๆ หลายๆ เอ่อ รายใหญ่หลายๆรายเลยนะฮะ ที่ถือไล่เรียงกันมา แต่ถ้าดูจากจำนวนที่ถือเนี่ย อันดับหนึ่งของ ของโลกเนี่ยนะครับ ตอนนี้นะ แต่ที่เขาจัดอันดับตรงนี้นะ คือเยอะกว่าอันดับสองเนี่ยนะ หลายเท่า แล้วถ้าเทียบกับอันดับสาม สี่ ห้า ลงไปนี่ โอ้โห มัน มันห่างกันลิบๆเลยลิบมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่าไม่ต้องจัดอันดับอื่นหรอก เอาแค่อันดับหนึ่ง สองเนี่ยพอละ ถ้าสนใจนะ สำหรับ Michael Saylor ครับ ซี อี โอ ของ MicroStrategy นะครับ ทุ่มเงินเกือบ สี่พัน ล้านดอลลาร์ครับ เพื่อซื้อ BTC กว่า หนึ่งแสนสองหมื่ มื่นเก้าพันสองร้อยสิบแปด BTC ครับ หรือประมาณ ศูนย์จุดหกหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานทั้งหมดครับ ก็จากทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญนะครับ พร้อมทำให้ Bitcoin ราคาพุ่งสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับ แม้ว่าหุ้น MicroStrategy หรือว่า เอ็ม เอส ที อาร์ ร่วงลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบหลายเดือนนะครับ สำหรับ Elon Musk นะฮะ ซี อี โอ ของ Tesla เนี่ยได้เข้าซื้อ Bitcoin มากกว่า สี่หมื่น BTC ครับ ในช่วงตลาดกระทิงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ พร้อมทำกำไร หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ครับ จากต้นทุนเพียง หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์ครับ โดยถือว่าเป็น ศูนย์จุด สองศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ของอุปทาน Bitcoin ทั้งหมดนะครับ สำหรับการสูญเสียมูลค่าทั้งหมดของมหาเศรษฐี Bitcoin รวมเป็นเงินมากกว่า หนึ่งจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งนี้เนี่ยจะช่วยบ่งชี้ผลประกอบการรายไตรมาสครับในเดือนกรกฎาคมนะฮะจะวิเคราะห์อย่างละเอียดว่าแต่ละบริษัทเนี่ยมี Bitcoin ที่มูลค่าลดลงเท่าไหร่นะครับณจุดหนึ่งระหว่างเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะฮะ Bitcoin แซงหน้ามูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของ Tesla นะครับ ปัจจุบันมูลค่าตลาดของ Tesla เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสองหนึ่ง แสนล้านดอลลาร์ครับ ในขณะที่ Bitcoin อ่อนค่าลงนะครับน้อยกว่าครึ่งล้านล้านดอลลาร์นะครับ สำหรับ MicroStrategy นะครับ สถานการณ์ยังคงมืดมนกว่านะฮะ Saylor จะต้องเติมเงินกู้หากราคาของ Bitcoin ต่ำกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ ซึ่งตอนนี้มันอยู่ตรงนั้นแล้ว มันอยู่จุดนั้นแล้ว แล้วไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะลงไปอีกเท่าไหร่นะครับ Saylor เคยแก้ไขสิ่งต่างกับนักลงทุนครับ โดยแบ่งปันว่าเงินกู้จำนวน สองร้อยห้า ล้านดอลลาร์นะที่ออกเอ่อต้องใช้หลักประกัน สี่ร้อยสิบ ล้านดอลลาร์นะครับ ปัจจุบันกระเป๋าเงิน MicroStrategy นะครับ มีมากกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน BTC นะครับ อย่างไรก็ตามในที่สุดหากผลกระทบจาก Celsius นะครับ ที่รายงานการล้มละลายนะแพร่กระจายออกไปครับ อาจมีความเจ็บปวดเกิดขึ้นอีกในอนาคตครับ แต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยไม่เกิดกับ Bitcoin Holders นะครับ บางคนอย่างเช่น ทาฮินี่นะครับ เครือข่ายร้านอาหารแห่งแรกของ Bitcoin ที่กล่าวว่าพวกเขาเนี่ยจะสะสมต่อไปแม้ว่าราคาจะลดลงกว่านี้มากนะครับ ก็ เป็นมุมมองของคนที่เขาถือเอาไว้เยอะๆ ดังนั้นคนถือน้อยๆอ่ะ ก็ต้องผมอยากไงให้ลองฟังคนที่เขาแบบเป็นเป็น holder ที่ถือเยอะๆดูดูก่อนนะฮะก่อนที่เราตัดสินว่าเฮ้ยบิตคอยน์มันจะล่มสลายไหมมันจะหายไปจริงหรอหรือว่าราคามันจะต่ำไปกว่านี้อีกจนแบบไม่เหลืออะไรเลยอย่าเพิ่งไปคิดเยอะครับรายใหญ่ๆเนี่ยถ้าเขาจะเจ็บเขาเจ็บกว่าเรานะครับแต่แน่นอนครับ เอ่อสายป่านแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอาจจะถือน้อยก็จริงแต่ว่านั่นคือหมดสายป่านแล้วอาจจะเจ็บหนักได้เช่นกัน เอาเป็นว่าคุณต้องเข้าใจก่อนในเรื่องของ บิตคอยน์นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยบิตคอยน์เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นสินทรัพย์ อ่าสินทรัพย์นะครับ ก็อย่างที่เราเคยได้ยินนะฮะหนึ่ง หนึ่ง BTC ก็เท่ากับหนึ่ง BTC อะไรประมาณนี้นะครับมันไม่ได้แบบถูกเอาไว้มาเปรียบเทียบกับค่าเงินใดๆหรือดอลลาร์แต่พอมันเกิดขึ้นมามันเกิดมีการเทรดซื้อขายกันราคาที่เกิดขึ้นก็เป็นราคาที่ผู้คนให้มูลค่ากับมันนะฮะโดยเทียบกับเงิน ยู เอส ดอลลาร์ ดังนั้นถ้าจะมองในมุมมุมนึงแล้ว เอ่อผมว่า เมื่อมันเป็นของมีมีจำกัดอะในในมุมที่มันเป็นของมีจำกัดแล้ว มันอยู่มาได้ถึงสิบกว่าปีเนี่ยแล้วราคามันขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะถึงแม้ว่าจะมีย่อลงมาบ้างนะฮะแต่มันก็ยังได้รับความสนใจอยู่เช่นเช่นเดิมนะครับในอนาคตถ้ามันยังคงอยู่ผมก็เชื่อว่าราคามันก็จะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆครับถ้ามองในมุมของการเทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์นะแต่ถ้าในวันหนึ่ง ที่ Bitcoin เนี่ยจะกลายเป็นสินทรัพย์ที่มาเป็นตัวหลักในการใช้จ่ายในโลกนี้จริงๆหรือใน Metaverse เนี่ยนะครับ Bitcoin อาจจะมีมูลค่ามากกว่าที่เราคาดคิดเอาไว้ก็ได้นะครับแน่นอนครับว่าหนึ่ง Bitcoin อาจจะมีค่าเท่ากับหนึ่ง Bitcoin แต่ณวันนั้นแล้วหนึ่ง Bitcoin เราไม่รู้เลยครับว่ามันจะมีมูลค่ามากเท่าไหร่เมื่อเทียบกับสกุลเงินที่ผู้คนในโลกนี้จำเป็นต้องใช้กันจริงๆอืมมันอาจจะกลายเป็นเหมือนทองคำในยุคอนาคตที่ต้องมาค้ำประกัน สินทรัพย์อย่างอื่นเพื่อให้เราสามารถดำเนินชีวิตหรือว่าใช้จ่ายต่างๆกันต่อไปได้ ใครล่ะจะรู้ใช่ไหมครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเห็นกันแล้วครับว่าเงินเฟ้อเกิดขึ้นทั่วโลกครับนะประเทศไทยนี่หนักเลยตอนนี้นะฮะรอบๆบ้านเราก็หนักทั่วโลกเกิดขึ้นหมดครับ หลายคนเริ่มพูดถึงการ ลดมูลค่าลงอย่างแรงของดอลลาร์นะดอลลาร์เริ่มไร้ค่าเงินต่างๆประเทศต่างๆเริ่มไร้ค่าเราไม่รู้เลยครับว่าตอนนี้ในสถานการณ์ทั้งโลกเนี่ยผู้มีอำนาจหรือผู้ที่ไม่เปิดเผยตัวบางคนที่เขา อาจจะรู้อะไรมากกว่าเราเนี่ยเขากำลังพยายามจะกำหนดทิศทางของโลกนี้ไปในทิศทางไหนในเรื่องของสกุลเงินเรายังตอบไม่ได้เลยครับว่า สกุลเงินใดหรือสินทรัพย์ใดจะกลายเป็นสินทรัพย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในอนาคตได้เราตอบกันไม่ได้หรอกครับบางคนบอกทองคำไงมันอยู่มานานแล้วก็ต้องบอกครับว่าทองคำเองก็ ก็ถูกตั้งขึ้นมาให้เป็นของที่มีค่านะครับในยุคที่มนุษย์เนี่ยก็เพิ่งจะเริ่มมาใช้ตัวกลางแลกเปลี่ยนกันถูกไหมมันไม่ได้แบบโอ้โหมีค่ามาตั้งแต่สมัยไดโนเสาร์มันก็ไม่ใช่นะฮะทุกอย่างเกิดขึ้นวิวัฒนาการขึ้นในยุคที่มนุษย์เนี่ยแหละครับเริ่มมี วิวัฒนาการต่างๆมีความเจริญเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยพอถึงยุคดิจิตอลทุกอย่างผมเชื่อว่ามันก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปทองคำ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ มีค่าที่สุดหรือเอาไว้ค้ำประกันอีกต่อไปก็ได้ใครจะรู้ถูกไหมฮะแต่อาจจะกลายเป็นของสะสมที่มีมูลค่าสูงอ่าโดยต้องเอามาซื้อโดยสกุลอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรแบบเนี้ย คืออันนี้จินตนาการล้วนๆต้องบอกเลยครับว่าบางทีเวลาผมผมดูข่าวหรือว่าผมมองอะไรเรื่องพวกนี้ผมมักจะ ไม่ได้มองแค่วันนี้หรือข่าวที่มันออกในช่วงนี้แต่ผมจะพยายามจินตนาการถึงอนาคตถัดจากนี้ห้าปีสิบปียี่สิบปีว่า มันจะเป็นยังไงเพราะในเมื่อวันนี้เรามองย้อนกลับไปสามสิบปีมันเปลี่ยนมาได้ขนาดนี้ ถูกไหมฮะสมัยก่อนกับตอนนี้ห่างกันเหมือนคนละโลกเลยนะเมื่อสักสามสิบปีที่แล้วกับตอนนี้ แล้วพอปัจจุบันนี้เทคโนโลยีมันล้ำมากกว่าสมัยก่อนฉะนั้น ผมว่าผมว่าไม่ต้องถึง สามสิบ ปีข้างหน้าจากนี้หรอกครับ เอาแค่ ห้า ปีหรือ สิบ ปีจากนี้ ผมว่าโลกนี้อาจจะเปลี่ยนไปแบบ โอ้โห ผิดตา ผิดหูผิดตาไปเลย ใครที่แบบ สมมตินะ คุณนอนหลับไปในช่วงนี้แล้วไม่ตื่นเลยสัก สิบ ปี ตื่นมาอีกทีคุณอาจจะทำอะไรไม่ถูกเลยก็ได้ คุณอาจจะรู้สึกงงไปเลยเหมือนโลกนี้แบบฉันไม่คุ้นเคยมันอีกแล้วนะครับ ใครจะรู้ล่ะ ดังนั้นเนี่ย การติดตามข่าวสารพวกนี้ผมเชื่อว่ามีประโยชน์อย่างมาก แล้วก็ทำให้คุณเนี่ย อาจจะเห็นอะไรบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตครับ โดยเฉพาะเนี่ยเวลาผมผมชอบศึกษาข่าวสารของคนรวยๆเหล่านี้ที่เขาแบบถือครองสินทรัพย์เหล่านี้แม้ว่าจะเกิดเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นก็ตามนะครับ มูลค่ามันจะลดก็ตาม แต่เขายังคงยึดมั่นแล้วก็เชื่อถือเชื่อในสิ่งเหล่านี้อยู่ แปลว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างนะฮะที่เขาอาจจะรู้มากกว่าเรา อืม ฉะนั้นก็จับตาดูเขาต่อไปนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามกันนะฮะ ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยกันนะครับ เราแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันครับนะ ดูอะไรที่มีสาระสักนิดหนึ่งนะครับผม โอเค ถ้าอยาก support ช่องนี้อย่างอย่างเป็นทางการเลยนะครับ แบบเป็นสายเปย์แบบรายเดือนนะ มาเป็น member ครับ กดปุ่มจอยครับ อยู่ใต้คลิปทุกคลิปในช่องนี้เลยนะครับ จ่ายแบบรายเดือนครับ เท่าไหร่ก็ได้ครับ เลือกเป็นแฟน big fan super exclusive fan ครับ กดที่ปุ่มจอยได้เลยนะฮะ เลือกดูก็แล้วกัน หรือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะ support เป็นเงินบาทง่ายๆ ให้ผมเอาไว้ไปดื่มชานมไข่มุกนะ เติมค่าชานมให้ผมนะฮะ โอนมาได้เลยทั้ง True Money Wallet แล้วก็ KBank นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะโอนมาเป็น ยู เอส ดี ที หรือว่า บี ยู เอส ดี ก็สามารถเลื่อนลงไปใต้คลิปนี้ครับ ทุกคลิปนะในช่องนี้จะมี wallet address อยู่นะครับ สามารถ copy แล้วก็โอนได้เลยครับ เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ผมใช้เป็นกระเป๋าของ Binance นะฮะ ฉะนั้นก็สามารถโอนมาได้เลยนะครับ คุณสามารถติดตามทุกคลิปนะฮะ ทุกรายการทุกคอนเทนต์จากช่อง zacknowbody ได้นะครับ โดยการกด Subscribe กดกระดิ่งครับ กด หนึ่ง ครั้งเท่านั้น อย่ากดซ้ำนะ ครั้งเดียวพอ แล้วคุณจะได้รับการแจ้งเตือนก่อนใครอย่างแน่นอนฮะ ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ ติดเอ่อขอบคุณที่ติดตามกัน เออ ลาไปก่อน เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ